นะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เอ่อ อี พี ที่ห้าสิบหกครับ โอเค แล้วก็วันนี้เราจะมาขยายฟาร์มข้าวกันเนอะ ใช่ เพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรข้าวมันไม่ค่อยพอละ ขนมปังแล้วคุณผู้ชมดูนั่นสิ มันกลับมาอีกแล้วเลดเดี๋ยวผมขอไปจัดการมันแป๊บหนึ่ง โอเค เราไปจัดการมันเลย เออ ผมยังไม่มีโล่เลยแฮะ ไม่เป็นไร ผมจัดการมันด้วยขวานนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องระวังมันด้วยนะครับ เรียบร้อย อ้าว แล้วหัวหน้ามันไปไหนแล้ว หัวหน้ามันก็จะหลบอยู่แถวๆนี้เลยครับ อืม ผมว่ามันมันไปแล้วหรือเปล่า เพราะตอนนั้นน่ะก่อนอัดคลิปผมเห็นมันอยู่ตรงบริเวณฟาร์มข้าว ตรงนู้น หรือไม่มันก็เข้าประตู Nether ไปแล้ว ใช่ ผมว่ามันน่าจะไปแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขยายฟาร์มข้าวกันเลย ซึ่งบริเวณที่ผมคิดว่าผมน่าจะขยายก็จะเป็นบริเวณตรงปากถ้ำตรงนั้น ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะอุดรูนั่นแหละนะ แล้วก็ คิดว่าจะตัดต้นไม้นี้ทิ้งนะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ผมเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้เอาแบบไว้สวยๆอะ เดี๋ยวไปหาบล็อกไม้นี้มาแป๊บหนึ่ง ผมต้องไปหาบล็อกไม้มา ทำให้มันสวยๆคุณผู้ชมตกแต่ง อะ เอ่อ ยังไม่พอ ยังไม่พอ เราต้องการอีก อ่า ตรงนี้แหละ ใช่ แล้วผมก็ทำทางเดินไปที่ฟาร์มเหล็กกับฟาร์ม monster ละ เนี่ย ทางนี้แหละ เนี่ย ผมได้ทำทางไปแล้ว สามบล็อก สามบล็อกพอไหม ไม่ ไม่ เอา เอาอีกสักอัน เอาอีกสักสองอันแล้วกัน ห้าบล็อก อุ้ย อ๋อ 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 แล้วผมจะวางน้ำทำไม อีกแล้ว อีกแล้ว โอเค โอเค มา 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 เรามาทำการต่อบล็อกไม้กันเลย อ่าฮะ อุ๊ย ผมว่าไม่พอ มันขาดไปบล็อกหนึ่ง เดี๋ยวเรายืมบล็อกไม้จากตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์ม ฟาร์มเพชรละ แบบตอนที่ไม่ได้ลงคลิปอะ โอเค ได้ละ แล้วก็เมล็ดซีดเรายังมีอีกเพียบเลยคุณผู้ชมใน ในกล่องตรงฟาร์มข้าว แต่ว่าอย่างแรก ผมขอมาอุดรูตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมต้องไปขุดดินมาไหม หรือว่าในคลังสินค้ามันมีหรือเปล่าดินอะ ในคลังสินค้าเรามีไหม อัน อันนี้มีแล้ว ไม่มีอะไร ดินอยู่บล็อกนี้ อ่า มีดินแค่ยี่สิบสี่อัน แล้วก็ถ้าบวกกับในบ้านผมคิดว่าจะมีหนึ่งสแต็กหรือเปล่า ถ้าหนึ่งสแต็กผมว่ายังไงก็ต้องขุดเพิ่ม แล้วก็คอรัสฟลาเวอร์มันก็ไม่ยอมโตสักทีนะคุณผู้ชม อ๋อ อันนี้แหละ ผมเอาไป craft armor stand เราจะ แล้วก็ได้มี armor stand ละ รู้สึกว่าตั้งแต่เราเล่นมายังไม่ได้ craft โล่เลยนะ ใช่ เอ่อ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเผื่อทำทางด้วย แล้วโล่มันต้องใช้เหล็กกับไม้ ใช่ เรา เหล็กเราอยู่คลังสินค้ากับฟาร์มเหล็ก ที่บ้านเราไม่มีเหล็กเลย หรือในนั้น ไม่ ในนั้นไม่น่าจะมี โอเค ไป เดี๋ยวเราไปอุดรูกันก่อนครับ อะ ฟาร์มข้าวผมจะต่ำลงมาหนึ่งบล็อกแล้วกัน ผม ผมใช้ อ่า อันนี้ขุดดีกว่าแล้วกัน อะ เราจะต่ำลงมาหนึ่งบล็อกนั่นแหละ อยู่ล้อมรอบต้นไม้นี้แหละ ต้นไม้นี้ก็จะอยู่ตรงกลาง ผมคิดว่ามันน่าจะสวยอยู่ หรือเปล่า โอเค แล้วก็อาณาเขต อาณาเขต เดี๋ยวผมเอามาถึงตรงนี้แล้วกัน ผม ผมขออนุญาตใช้ที่ขุดเพชรขุดนะ มันค่อนข้างเร็วกว่านิดนึง แล้วก็เรายังเหลือเพชรที่ใช้ซ่อมอยู่ โอ้ จะมืดอีกแล้วคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ร้อยสิบแปดละ แล้วมันก็กำลังจะมืดละ โอ้ พระอาทิตย์ตกดิน เสร็จแล้วเราก็ถมที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมอาจจะต้องทำลายถ้ำนี้แล้วก็อุดมันสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปนอนหน่อยครับ เพื่อไม่ให้ monster มันเกิด เพราะว่า monster ที่ผมไม่อยากให้มันเกิดก็คือ creeper เพราะว่ามันโดนแสงแดดเผาแล้วมันไม่ตายด้วยไงคุณผู้ชม โอเค โอ้ ตรงนี้เรายังต้องอุดอีกเพียบเลย แต่ว่าผมขอกลับบ้านไปนอนก่อนแล้วกัน ถ้าเราวิ่งบนฟาร์มมัน โอเค มัน มันไม่เป็นไร โอเค มานอนกัน อ่า ไปเรา เดี๋ยวเราไปอุดดินกันต่อนะ โอ้โฮ ฟาร์มข้าวนี้น่าจะเป็นฟาร์มข้าวที่ใหญ่มากนะ ถ้าผมอุดเสร็จอะ อุ๊ย ใช่ เพราะว่าฟาร์มข้าวแค่นั้นของเรามันไม่ค่อยจะพอแล้ว ข้าวยังไม่โตแล้วผมมีอาหารแค่เนี้ย หรือไม่เราก็ต้องทำฟาร์มสัตว์ด้วย ใช่ เพราะเรายังไม่ได้ทำฟาร์มสัตว์เลย ตั้งแต่เล่นมา ผมจะปล่อยให้ข้างล่างมันโล่งๆไปเลยนะ ผมจะอุดแค่ชั้นเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้เป็นทางขึ้นแล้วกัน โอเค อันนี้ไว้เป็นทางขึ้น โอ้ มันจะไม่พอแล้วคุณผู้ชม